ปฏิกิริยาของ Ether นะครับมีอันเดียวก็คือปฏิกิริยาการแตก นะครับเป็นปฏิกิริยาการแตก พันธะ ของ Ether นะฮะ ตัว Ether นะครับสามารถเกิดการแตกพันธะ Ether ออกมาได้นะครับทำให้เกิดเป็นแอลกอฮอล์กับอีกตัวหนึ่งออกมาได้นะครับโดยเราใช้ ต้องใช้กรดที่ค่อนข้างแรงมากมันถึงจะเกิดปฏิกิริยานะครับกรดที่แรงก็คือกรดแก่มากๆนะฮะมันถึงสามารถเกิดปฏิกิริยาได้นะครับซึ่งกรดแก่มากๆที่พี่จะยกตัวอย่างในอันนี้ก็คือเป็นไฮโดรเจนเฮไลด์ คือเริ่มต้นนะครับเรามี Ether อยู่อย่างนี้ นะครับ เราใส่นะไฮโดรเจนเฮไลด์เข้าไป เป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ มันจะเกิดการแตกพันธะนะครับใส่ความร้อนเข้าไปนิดนึงมันจะเกิดการแตกพันธะกลายเป็นแอลกอฮอล์ เป็นแอลคิลไอโอไดด์ นะครับแล้วก็เป็นน้ำ นะครับซึ่งกลไกการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือเริ่มต้น เรามี Ether อยู่ Ether เนี่ยมีอิเล็กตรอนเหลืออยู่ใช่ไหมนะครับมันสามารถมารับ โปรตอนมาได้ นะครับ ทำให้เกิดเป็น ตัวนี้นะครับแล้วก็เกิดเป็น I ลบเกิดขึ้นมานะฮะจากนั้นตัว I ลบเนี่ยจะเข้าไปเปิดปฏิกิริยาการแทนที่ นะครับทำให้สุดท้ายออกมาเกิดเป็น อาร์ โอ เอช แล้วก็เป็น แอลคิลเฮไลด์ เป็น แอลคิลไอโอไดด์เกิดขึ้น นะครับได้แอลกอฮอล์ตัวหนึ่งได้แอลคิลเฮไลด์ตัวหนึ่ง คราวนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนจากใช้ เป็น แอลคิล Ether ตัวนี้นะครับเรามาเปลี่ยนเป็น Aryl แอลคิล Ether บ้าง มีตัว Aryl นะครับและก็ แอลคิล Ether นะครับบวกกับ ไฮโดรเจนไอโอไดด์ให้ความร้อนเข้าไป สิ่งที่เราได้ก็เขียนกลไกเหมือนกันเลยเราจะได้เป็น ฟีนอลออกมานะครับบวกกับ แอลคิลไอโอไดด์ ตรงนี้คือฟีนอล แล้วก็เป็น แอลคิล ไอโอไดด์ นะครับปฏิกิริยามันมีแค่นี้เองนะครับมีปฏิกิริยาเดียวอย่างที่พี่บอกไปมันคือเฉื่อยมากนะครับทำให้ปฏิกิริยาที่มันจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมัน ยากมากเห็นไหมตัวเนี้ยมันก็จำเป็นต้องใช้กรดที่ค่อนข้างแก่มากเนาะถึงจะเกิดปฏิกิริยาได้นะครับ โอเคครับก็จบเรื่องปฏิกิริยาของ Ether